สวัสดีค่ะ วันนี้ลุงป้าพาเที่ยว เราพาไปเที่ยววัดร่องขุ่นจังหวัดเชียงรายกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ มาเที่ยวเชียงรายพลาดไม่ได้ เด็ดขาดคือวัดร่องขุ่นยังไงต้องมาเป็นวัดห้ามพลาดเลยนะจ๊ะ มาดูศิลปะหัตถกรรมของอาจารย์เฉลิมชัยกันดีกว่าค่ะ เราว่าเราสนับสนุนท่องเที่ยวไทยดีกว่านะคะ แทนที่จะไปต่างประเทศ เรามาเที่ยวไทยกันดีกว่าค่ะ เงินทองจะได้ไม่รั่วไหลออกไปนอกประเทศนะคะ เมืองไทยเรามีที่เที่ยวที่สวยงามมากมาย แม้แต่ต่างชาติยังหลงไหล ทางเดินเข้าพระอุโบสถสีขาว แฝงไปด้วยปริศนาธรรม คือการเดินข้ามวัฏฏะสงสาร เพื่อมุ่งไปสู่ทางไปพุทธภูมิ ก่อนขึ้นสะพานจะเห็นวงกลมเล็กๆ นั่นคือโลกของมนุษย์ ส่วนวงกลมใหญ่ๆ มีเขี้ยวนั่นคือปากพญามาร คือกิเลสในใจ เปรียบเสมือนขุมนรกนั่นคือความทุกข์ของคนเรานั่นเอง เมื่อผู้ที่ได้เข้าพระพุทธเจ้า ก็จะนำพาเข้าสู่ทางพุทธภูมิ จิตใจจะไม่มีกิเลส ได้ถูกทิ้งในปากพญามารไปแล้ว และเพื่อชำระจิตใจให้มีจิตใจที่ผ่องใส จิตใจที่สว่างสงบก่อนเดินขึ้นสะพานไปในพระอุโบสถนะคะ ด้านหน้าพระอุโบสถก็จะมีสระน้ำขนาดใหญ่ มีความสวยสดงดงามเป็นศิลปะไทยล้านนา ส่วนอาคารสีทองนี้เป็นห้องน้ำนะคะ ศิลปะของไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกแน่นอนค่ะ มาเชียงรายครั้งนี้ไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ แล้วพบกันทริปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ โปรดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
I told me that it's called free. I wanna touch everything. I wanna get a kiss from myself. I wanna touch everyone. And told me that it's called free.
I wanna touch everything. I told me that is called free. I wanna touch everything. I wanna get a kiss from myself. I wanna touch everyone. And told me that is called free. I wanna touch.